กลับมาอีกครั้งนะครับ1ปีมีเพียง1ครั้งเท่านั้นนะครับน้ำผึ้งป่าภูพานน้ำผึ้งเดือน5นะครับนำมาทำน้ำผึ้งมะนาวเหมาะมากนะครับคุณประโยชน์ของน้ำผึ้งเดือน5ปรับสมดุลร่างกายมีแร่ธาตุต่างๆเช่นฟอสฟอรัสแคลเซียมเกลือแร่กรดอะมิโนจำเป็นนะครับรวมถึงสาร antioxidant และวิตามิน B C แร่ธาตุซ่อมแซมส่วนสึกหรอบำรุงเลือดนะครับชะลอความเสื่อมของเซลล์และเป็นยาอายุวัฒนะทำให้ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงอายุยืนยาวนะครับโปรโมชั่นพิเศษนะครับซื้อน้ำผึ้งป่าภูพาน700 มิลลิลิตร 3 ขวดนะครับเพียง 1,000 บาทเท่านั้นนะครับราคานี้ยังไม่รวมค่าจัดส่งแถมฟรีนะครับ Organic Wolffia Freeze Dried Superfood High Plant Based Protein นะครับราคา150 บาทนะครับผำสาหร่ายน้ำจืดขนาดจิ๋วที่ถูกจัดให้เป็น superfood ระดับโลกเพาะเลี้ยงในฟาร์มปิดนะครับสะอาดปลอดภัยมาตรฐานออร์แกนิกนำมาเข้ากระบวนการ freeze dry เพื่อควบคุมคุณค่าอาหารนะครับและให้รสชาติเหมือนเดิมสามารถนำมาประกอบอาหารเมนูสุขภาพทั้งเครื่องดื่มอาหารคาวอาหารหวานทานง่ายรสชาติอร่อยไม่เหม็นเขียวโปรตีนสูงโรยหน้าสลัดโจ๊กซูชิแซนด์วิชโคสลอ energy bar เบเกอรี่พิซซ่าแกงผำไข่เจียวยำไข่ผำนะครับหรือน้ำปั่นสุขภาพสนใจนะครับสั่งสินค้าได้ที่เบอร์โทรหรือ add ไลน์ 0818150766 คุณ1นะครับบทระบุมาจากช่อง ArjarnSek 5.0 จะได้ราคาโปรโมชั่นพิเศษนะครับให้แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรติดต่อผู้รับและทักไลน์เพื่อแจ้งยืนยันออเดอร์ด้วยนะครับต้องขอขอบคุณนะครับทุกการสนับสนุนจากทุกท่านนะครับมาณที่นี้ มาอัปเดตนะครับข้อมูลสถานการณ์นะครับการสู้รบนะครับในยูเครนนะครับซึ่งตอนนี้รู้สึกว่าจะดูเดือดเลือดพล่านกันทีเดียวนะครับโดยเฉพาะนะแถวแถวแหลมไครเมียนะครับซึ่งสะพานเคิร์ชนะครับก็ถูกโจมตีส่วนรัสเซียก็นะเน้นการโจมตีอย่างหนักนะครับทางตอนใต้นะครับของยูเครนนะครับข่าวตอนนี้นะครับนะจากสำนักข่าวต่างประเทศก็ว่ามีกองไฟขนาดใหญ่นะครับเกิดการระเบิดนะที่ฐานทัพทหารในไครเมียนะครับแผนร้ายกาจของเคียฟนะภายหลังการโจมตีสะพานเคิร์ชนะครับ โดยเกิดกองไฟขนาดใหญ่นะครับได้นะถูกรายงานที่ฐานทัพทหารนะครับในไครเมียเกิดการระเบิดนะครับหลายครั้งนะยังได้ยินนะครับภายหลังเพลิงไฟนะครับที่ฐานทัพทหาร โดยทางรัสเซียนะครับกล่าวหาเคียฟนะครับในการเริ่มการโจมตีทางอากาศนะครับ มีการถูกอพยพนะครับมากกว่า 2,000 คนนะครับทางหลวงถูกปิดนะครับในไครเมีย โดยมีเปลวเพลิงนะครับขนาดใหญ่นะและกลุ่มควันไฟที่ห้อมล้อมนะคลังกระสุนที่ฐานทัพทหารรัสเซียนะครับในไครเมียไฟนั้นนะครับนำไปสู่นะการเกิดนะระเบิดนะครับที่ติดตามมาต่อเนื่องนะครับในพื้นที่ที่ไม่มีคนอยู่อาศัยนะในเขต คิลอฟสกี้นะครับ เกิดไฟขนาดมหึมานะและการระเบิดหลายครั้งนะครับถูกรายงานว่ากระทบนะต่อการฝึกนะทางภาคพื้นดินของกองกำลังรัสเซียนะครับในแถบพื้นที่นั้น โดยมีรายงานต่างๆนะครับได้เสนอแนะว่าอาวุธต่างๆเนี่ยยังคงระเบิดต่อเนื่องนะครับเป็นเวลาเกือบ4ชั่วโมงนะเนื่องมาจากไฟนั่นเอง เมื่อไฟขนาดใหญ่นะครับนะยังได้นำไปสู่นะการ ปิดนะครับของทางหลวงนะทาฟริกาที่อยู่ใกล้เคียงด้วยนะครับมีประชาชนกว่านะ 2,000 คนเนี่ยนะได้ถูกบังคับให้อพยพนะครับออกจากถิ่นฐาน 4 แห่งนะครับโดยรัสเซียกล่าวหาเคียฟนะครับของการเริ่มโจมตีทางอากาศนะครับข้ามคืนต่อฐานทัพอากาศนั้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับไม่มีคำวิพากษ์วิจารณ์นะจากทางฝั่งยูเครนนะต่อการโจมตีนี้นะครับเหตุการณ์ล่าสุดนี้นะครับมานะภายหลัง 2 วันนะของการระเบิดนะที่ทำลายสะพานเคิร์ชนะครับในไครเมีย โดยประธานาธิบดีรัสเซียนะครับวลาดิเมียร์ปูตินเนี่ยได้ตำหนิยูเครนนะสำหรับการโจมตีนั้นนะครับ และก็สาบานนะครับที่จะตอบโต้เอาคืนนะครับ รัสเซียนะครับได้เริ่มโจมตีทางอากาศนะครับต่อท่าเรือโอเดสซาของยูเครนนะครับสำหรับคืนที่ 2 ติดต่อกันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นข่าวที่น่าสนใจที่บอกน่าสนใจเพราะว่าสู้รบกันระหว่างรัสเซียกับยูเครนนี่นะครับก็เรียกว่าโอ้โหนะแถวแถวไครเมียตอนนี้ผมเคยคาดการณ์ให้ฟังแล้วนะครับว่าโอ้โหสู้รบกันดุเดือดเลือดพล่านทีเดียวหลังจากที่ทางยูเครนนะครับโจมตีสะพานเคิร์ชนะครับรัสเซียก็ถล่มนะใส่เมืองท่านะครับโอเดสซาแล้วก็รัสเซียก็ยกเลิกนะครับข้อตกลงธัญพืชนะครับแล้วก็ปิดล้อมทะเลดำนะครับแล้วก็ระดมยิงใส่ท่าเรือโอเดสซานะโจมตีทางตอนใต้แล้วก็ทางตะวันออกนะครับของยูเครนนะครับมาดูแล้วสถานการณ์จะรุนแรงขึ้นยังไงนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ